สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆ พบกันเช่นเคยนะคะกับห้องเรียนอนุบาล 3 ค่ะ พบกับคุณครูนายนา และคุณครูเอกเช่นเคยนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูขอเปิดกล้องให้เด็กๆเห็นหน้ากันบ้างนะคะเผื่อเด็กๆจะจำหน้าครูเอกไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ครูเอกขออนุญาตเปิดกล้องนะคะเพื่อเด็กๆได้เห็นหน้าครูเอกนะคะ ที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะครูเอกก็มีปริศนาคำทายนะคะ มาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นกันนะคะ ไปดูปริศนาคำทายกันเลยค่ะ เปลือกสีเหลืองนวล เนื้อในสีขาว ใช้กินแทนข้าว เมื่อเรายังเล็ก เปลือกสีเหลืองนวล เนื้อในสีขาว ใช้กินแทนข้าว เมื่อเรายังเล็ก เด็กๆทราบไหมคะว่าปริศนาคำทายนี้คืออะไร ช่วยกันคิดหน่อยสิคะ ติ๊กตอก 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 ครูเอ๋ได้ยินเสียงเด็กตอบแว่วๆ มันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลย เด็กๆทายถูกกันไหมเอ่ย มันคือแทนแทนแทน มันคืออะไรคะเด็กๆ ไหนตอบครูเอ๋หน่อยสิคะ เก่งมากค่ะ มันก็คือกล้วยนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษเราพูดว่า banana เด็กๆออกเสียงตามครูเอ๋นะคะ banana มีตัวอักษรคือ B A N A N A เราอ่านว่า banana เก่งมากค่ะเด็กๆ ก็คือกล้วยนั่นเองนะคะออกเสียงตามครูเอ๋นะคะ banana แปลว่ากล้วยนะคะกลออวยอกล้วยไม่โถกล้วยนั่นเองค่ะเด็กๆ มีเด็กๆคนไหนตอบได้บ้าง เก่งมากเลยค่ะครูเอ๋ขอตบมือให้เลย ดังนั้นนะคะหน่วยการเรียน เราจะเรียนกันเรื่องกล้วยนั่นเองนะคะ เด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า เรื่องกล้วยเนี่ย เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ที่จะเข้าสู่หน่วยการเรียนกล้วยนะคะครูเอกก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้อ่านตามนะคะ เด็กๆอ่านตามครูเอกนะคะ ฉันคือกล้วย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว เนื้อหวานจริงเชียว ให้วิตามิน ปีต้มให้นม น่าชมชวนกิน ต้นเกิดจากดิน ผลเป็นเครือหวี อ่านตามครูอีกสักรอบนะคะ ฉันคือกล้วย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว เนื้อหวานจริงเชียว ให้วิตามิน ปีต้มให้นม น่าชมชวนกิน ต้นเกิดจากดิน ผลเป็นเครือหวี นี่ก็คือคำคล้องจองเด็กๆไปฝึกท่องคำคล้องจองกันนะคะ พูดถึงกล้วย เด็กๆเคยทานกล้วยไหมเอ่ย เด็กๆทานกล้วยอะไรกันบ้างคะ แล้วรสชาติกล้วยเป็นยังไง เล่าให้ครูเอ๋ฟังบ้างนะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเวลาเด็กๆเดินทางไปต่างจังหวัด หรือตลอดเส้นทางส่วนมากนักเรียนจะพบต้นกล้วยเยอะมากเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าต้นกล้วยเนี่ยต้องมีประโยชน์มากเลย คนมักถึงได้ปลูกต้นกล้วยกันเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะว่าต้นกล้วยเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ลักษณะของต้นกล้วยนะคะ ก็จะมีสีขนาดรูปร่าง แล้วก็รสชาติ เดี๋ยวเราไปลองเรียนรู้กันเลยค่ะว่าสีคืออะไร อย่างเช่น สีของกล้วย ก่อนที่กล้วยจะสุกนะคะ สีของกล้วยจะเป็นสีอะไรคะเด็กๆ จากที่เด็กๆเห็นภาพ ก็คือ สี เขียวนั่นเองนะคะ หรือเราเรียกว่ากล้วยดิบนะคะ สีเขียวภาษาอังกฤษเราพูดว่าอะไรคะ green ออกเสียงตามครูเอ๋เลยค่ะ green แปลว่าสีเขียวนะคะ พอกล้วยนะคะสุกแล้วจากสีเขียวจะเปลี่ยนเป็น เก่งมากค่ะ ก็คือสีเหลืองนั่นเองนะคะเด็กๆ ภาษาอังกฤษสีเหลืองเราจะพูดว่า yellow เด็กๆออกเสียงตามครูเอ๋นะคะ yellow แปลว่าสีเหลืองนะคะ สีของกล้วยถ้าเป็นกล้วยดิบก็จะเจอสีเขียว พอกล้วยสุกแล้วจะเปลี่ยนจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองเก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูขนาดนะคะ กล้วยแต่ละชนิดมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่น กล้วยไข่จะมีรูปร่างเล็กกว่ากล้วยน้ำว้าแล้วกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมจะมีลักษณะยาวเรียวนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมกว่ากล้วยชนิดอื่นๆนะคะ รสชาติก็จะหวานกว่านะคะ อันนี้ก็คือกล้วยเล็บมือนาง เขาก็จะมีรูปร่างลักษณะที่เรียวเล็กเหมือนเล็บอะค่ะ เขาเลยเรียกว่ากล้วยเล็บมือนางนะคะ กล้วยน้ำว้าจะมีลักษณะ ปอมๆอ้วนๆ กล้วยไข่จะมีลักษณะเล็กๆเรียวๆลงมา ส่วนกล้วย หอมนะคะจะมีลักษณะที่ยาวใหญ่กว่ากล้วยชนิดอื่นๆนะคะ รสชาติของกล้วยแต่ละชนิดกล้วยหอมเนี่ยจะมีรสชาติที่หวานกว่ากล้วยอื่นนะคะ ส่วนกล้วยน้ำว้าเนี่ยเขาก็จะออกค่อนข้างที่หวานน้อยนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของกล้วยแต่ละชนิดนะคะ เด็กๆเห็นแล้วเด็กๆเคยทานกล้วยชนิดไหนบ้างคะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องชนิดของกล้วยบ้างค่ะ จำได้ไหมคะว่ากล้วยชนิดนี้เราเรียกว่า เก่งมากค่ะเด็กๆก็คือกล้วยน้ำว้านั่นเองนะคะ ที่กล้วยน้ำว้าเนี่ยส่วนมากอะ ตอนที่เด็กๆยังเล็กๆกันอยู่อะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเอากล้วยเนี้ยมาบดให้นักเรียนทาน นะคะ เสริมจากนมนะคะ กล้วยเนี่ยส่วนมากก็จะทานก่อนข้าวนะคะ เด็กๆจะได้ปรับท้องได้นะคะ ขออนุญาตค่ะ ต่อไปก็คือจำได้ไหมคะ เขาเรียกว่ากล้วยไข่นั่นเอง สีของกล้วยไข่ข้างในนะคะเขาจะเป็นสีเหลืองนวลๆ ส่วนกล้วยน้ำว้าข้างในเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกล้วยหอมนั่นเองค่ะ ลักษณะก็เหมือนอย่างชื่อเขาเลยว่าหอม เขาจะมีกลิ่นหอมกว่ากล้วยชนิดอื่นๆมากค่ะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่า กล้วยเล็บมือนางนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้างในเขาก็จะเป็นสีเหลืองนวลๆนะคะ เขาจะลักษณะของผลของเขาจะเล็กเหมือนเล็บเหมือนรูปเล็บอะค่ะ จากในรูปเลยค่ะเด็กๆ รสชาติก็จะคล้ายๆกันแต่รส กล้วยหอมเนี่ยจะมีหวานนะคะ หวานกว่ากล้วยชนิดอื่นๆ แล้วก็จะหอมกลิ่นหอมกว่ากล้วยชนิดอื่นๆนะคะ เด็กๆ เรามาดูส่วนประกอบของต้นกล้วยกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราเรียกว่าต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันนี้เราเรียกว่า หน่อกล้วยนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนที่จะเป็นต้นกล้วยสูงใหญ่เนี่ยก็จะเติบขึ้นก็คือจะมีหน่อกล้วยขึ้นมาก่อนนะคะเด็กๆ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าลำต้นนะคะลำต้นของต้นกล้วยนั่นเองค่ะเด็กๆ หากแกะออกมาเป็นชิ้นๆ เราจะเรียกว่ากาบกล้วยนะคะ แต่ถ้านำไปหั่นเนี่ยเราจะเรียกว่าหยวกกล้วย หยวกกล้วยจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ที่เป็นที่เราไว้ลอยกระทงอะค่ะเด็กๆ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าใบ หรือ เราจะเรียกว่าใบตองนั่นเองค่ะ ใบตองก็ประโยชน์ของใบตองก็คือใช้ห่อขนม หรือไปใช้ทำกระทงนะคะ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าผล หรือเรียกว่า ผลเรียกว่าลูก หรือหลายๆลูกเราจะเรียกว่าหวี หรือหลายๆหวีเราจะเรียกว่าเครือนั่นเองค่ะ เนี่ยคือ กล้วยเนี่ยจะออกผลเป็นเครือแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้แดงๆนี่เราเรียกว่าดอกค่ะ หรือเราเรียกว่าปีกล้วยนั่นเองนะคะ ปีกล้วยเนี่ยเราเอามาทำเป็นประกอบเป็นอาหารของคาวนะคะ หรือจะกินคู่กับผัดไทยนะคะ ก็จะเขาก็แม่ค้าเขาจะให้ปีกล้วยมาด้วยนะคะ เขาจะให้หัวปีมาด้วยนะคะ ส่วนประกอบของต้นกล้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลำต้นนะคะ ใบ ดอกนะคะ หรือผลเนี่ยจะมีประโยชน์ทั้งต้นเลยนะคะ อย่างที่ครูเอ๋บอกไปใบตองเนี่ยก็ใช้เป็นห่ออาหารนะคะ ไว้ห่อขนมนะคะลำต้นเนี่ยเราจะใช้ไปลอยทำเป็นตัวแกนของกระทงนะคะ หรือลำต้นของกล้วยเนี่ยนะคะ เอาไปเลี้ยงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปเลี้ยงเป็นอาหารของสัตว์ได้นะคะ ส่วน ผลก็คือกล้วยก็คือเอาไปขายนะคะ สร้างรายได้มารับประทานนะคะ ส่วน ดอกเนี่ยก็คือเอาไปเป็นแปรรูปเป็นอาหารนะคะ มาทานกับอย่างเช่นหัวปีเนี่ยเราก็เอามาทานกับ คู่กับขนมจีนนั่นเองค่ะเด็กๆ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของต้นกล้วยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของกล้วยกันบ้างนะคะ ว่ากล้วยมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ 1. ช่วยในเรื่องระบบการขับถ่ายนะคะ 2. แก้อาการท้องผูกนั่นเองนะคะ 3. ช่วยให้นอนหลับสบาย 4. ช่วยในเรื่องลดน้ำหนักนะคะ 5. บำรุงสายตา 6. บำรุงสมองนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆว่ากล้วยมีประโยชน์มากมายเลย และยังมีประโยชน์ให้วิตามิน B วิตามิน A แร่ธาตุและเหล็กอีกมากมายนะคะ ฉะนั้นเด็กๆควรรับประทานกล้วยนะคะ แต่ก็ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปนะคะเด็กๆ 7. ช่วยบำรุงหัวใจด้วยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูขนมที่ทำมาจากกล้วยกันนะคะ นอกจากกล้วยที่เราจะรับประทานกันแบบว่า แบบเป็นผลเป็นหวีแล้วนะคะ เราสามารถนำกล้วยมาแปรรูปเป็นอาหารต่างๆ เป็นขนมต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะครูเอ๋ขอยกตัวอย่างนะคะ ก็มีอันนี้เขาเรียกว่าขนมกล้วยนะคะ ส่วนอันนี้ข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดนั่นเอง ข้างในจะเป็นข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีถั่ว แล้วก็จะมีกล้วยเป็นส่วนผสม ส่วนอันนี้เขาเรียกว่ากล้วยปิ้งค่ะ เด็กๆเคยทานไหมคะ ที่นำกล้วยมาเสียบไม้แล้วมาปิ้ง แล้วก็ราดด้วยน้ำเขาเรียกว่าน้ำกะทิใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้เรียกว่ากล้วยเชื่อมค่ะ อันนี้ก็กล้วยแขกหรือกล้วยทอดนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้เรียกว่าข้าวเม่านะคะ ส่วนผสมก็คือข้างในเนี่ยน่าจะเป็นกล้วยไข่นะคะ แล้วก็มี วิธีทำของเขาก็จะมีแป้ง มีข้าวโพดไม่ใช่ข้าวโพดค่ะ มีมะพร้าวอะค่ะ ส่วนนี้เรียกว่ากล้วยบวชชีนะคะ ส่วนอันนี้กล้วยฉาบ และยังมีอีกหลายเมนูเลยนะคะ ที่เอากล้วยมาแปรรูปทำเป็นขนมหรือทำเป็นอาหารนะคะ อันนี้ครูเอ๋ก็ขอยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูกัน เด็กๆเคยรับประทานอาหารที่ครูเอ๋ยกตัวอย่างบ้างไหมเอ่ย เด็กๆเคยรับประทานอะไรบ้าง ส่งคลิปบอกครูเอ๋บ้างนะคะ ว่าเคยรับประทานอะไร แล้วก็ชอบอะไรและอร่อยไหมเอ่ย ส่วนตัวครูเอ๋ในเมนูเนี้ยครูเอ๋ชอบข้าวต้มผัดหรือข้าวต้มมัดนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ครูเอ๋ชอบในนี้ก็คือกล้วยเชื่อมนะคะข้าวเม่าก็ชอบ เอ๊ะ สรุปครูเอ๋ชอบทานขนมที่ทำมาจากกล้วยทั้งหมดนี้เลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูของเล่นที่ทำมาจากต้นกล้วยกัน เด็กๆไม่เชื่อใช่ไหมคะ เอ๊ะว่าต้นกล้วยมาทำของเล่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าปืน ก็คือนำก้านกล้วยอะค่ะ ก้านกิ่งกล้วยอะค่ะ เอามาทำประดิษฐ์เป็นปืน ก็คือเอามาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ตั้งขึ้นแล้วเขาจะยิงปลุกแบบเนี้ยนะคะ ก็เป็นปืนนะคะ เด็กๆสมัยก่อนจะไม่มีของเล่นเหมือนเด็กสมัยนี้ เด็กๆสมัยก่อนจะนำวัสดุของเล่นมาจาก สิ่งใกล้ตัว สิ่งแวดล้อมธรรมชาติใกล้ตัวนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือหมาก้านกล้วยนั่นเองค่ะ เอาก้านกล้วยมาทำเป็นม้านะคะ อันนี้ก็จะมีดาบนะคะ มีปืนแล้วก็มีเรือนะคะ ที่ทำมาจากก้านกล้วยต้นกล้วยทั้งนั้นเลย วิธีเล่นก็ตามรูปนี้เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆอยากเล่นนะคะ ลองให้ผู้ปกครองทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม้าก้านกล้วยหรือปืนหรือมีดนะคะ ให้เด็กๆลองให้ผู้ปกครองลองทำแล้วอัดคลิปนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูเอ๋ดูหน่อย ถ้าเด็กๆคนไหนอัดคลิปม้าก้านกล้วยหรือปืนก้านกล้วยมาครูเอ๋จะมีคะแนนพิเศษให้เลยนะคะ ให้คะแนนจริงๆนะคะ ใครอยากได้คะแนนเยอะๆนะคะ อัดคลิปขี่ม้าก้านกล้วยหรือปืนก้านกล้วยมาให้คุณครูดูนะคะเด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ถึงหน่วยการเรียนต้นกล้วยไปแล้วนะคะ ต้นกล้วยนั้นมีประโยชน์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลำต้นนะคะ กิ่งหรือใบนะคะ คือใบตองหรือดอกหรือผลนะคะ ต้นกล้วยเนี่ยมีประโยชน์ตั้งแต่ราก ทั้งต้นเลยนะคะ ส่วนอาหารของส่วน ขนมที่ทำมาจากต้นกล้วยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยแขกกล้วยบวชชีนะคะ กล้วยเชื่อมนะคะ กล้วยตากนะคะ ประโยชน์ของกล้วยก็อย่างเช่น ช่วยระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยในเรื่องบำรุงผิวพรรณนะคะ ช่วยไม่ให้ท้องผูกใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตาวิตามิน A วิตามิน B ด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมท้ายบทเรียนกันบ้างค่ะ เด็กๆหยิบ ใบงานหน่วยการเรียนกล้วยกล้วยนี้ขึ้นมาเลยค่ะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะคะชั้นด้วยนะคะหน้าแรกเขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยระบายสีต้นกล้วยให้สวยงาม นะคะอย่าลืมระบายสีหญ้าข้างล่างด้วยนะคะเด็กๆแล้วก็พร้อมกับเขียนชื่อแล้วก็ชั้นนะคะชื่อรบกวนให้ผู้ปกครองเขียนทุกแผ่นนะคะเผื่อกรณีส่งครูเอ๋แล้วมันอาจจะขาดหล่นจะได้รู้ว่าเป็นงานของใครนะคะ ต่อไปเลยค่ะก็คือใบนี้ ให้นักเรียนบอกส่วนประกอบของต้นกล้วยครูเอ๋บอกไปแล้วว่ามีอะไรบ้างเช่นมีหนอมีก้านมีลำต้นมีใบ มีผลแล้วก็มี หัวปีใช่ไหมคะเด็กๆก็ เอาคำที่ครูเอ๋บอกลงมาเติมในช่องว่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะนำคำที่ครูเอ๋ให้มาจากด้านบนมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมตามรูปภาพให้ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นลำต้นใบดอกรากหรือหน่อนะคะเขียนให้สวยๆนะคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะ เช่นเคยค่ะก็คือเด็กๆส่งงานในรายกลุ่มนะคะใครอยู่ห้องคุณนาก็ส่งห้องคุณนาใครอยู่ห้องคุณเอก็ส่งห้องคุณเอนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะตอนนี้คุณครูกับทางโรงเรียนเสรีวิทยากำลังทำดำเนินการตามที่กระทรวงสาธารณสุขตามที่กระทรวง กับสาธารณสุขนะคะได้มีข้อกำหนดในการเปิดภาคเรียนนะคะกำลังเตรียมพร้อมอยู่นะคะถ้าทางโรงเรียนพร้อมเมื่อไหร่ก็จะแจ้งกับทางผู้ปกครองนะคะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะแล้วก็ ที่ คอยส่งงานกับคุณครูนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆคลิปหน่วยการเรียนเรื่องกล้วยก็จบเพียงแค่นี้อย่าลืมส่งงานครูอีนะคะแล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะเรื่องของกล้วยกล้วย กล้วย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  แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย